สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันคืออะไรนะคะ ฟังก์ชันก็เป็นส่วนหรือกลุ่มของคำสั่ง เพื่อทำงานบางอย่าง แนวคิดของฟังก์ชันคือกระบวนการรวบรวมโค้ดที่ใช้บ่อยๆและซ้ำๆกันกลับมาใช้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น pattern ของการสร้างฟังก์ชันนะคะ type name แล้วก็มี statement นะคะ type คืออะไร type ก็คือประเภทของฟังก์ชันสำหรับการส่งค่ากลับประเภทของฟังก์ชันนั้น เปรียบเสมือนประเภทของตัวแปร เช่น integer float double นะคะ แล้วก็หรือแบบ object ประเภทแบบ void หมายความว่าเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีค่าที่ต้องส่งค่ากลับนะคะ หลักๆ ฟังก์ชันก็จะมี void มี main ในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในการเขียน coding ในภาคปฏิบัตินะคะ name ก็คือเป็นชื่อของฟังก์ชันนะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะเดียวกับการตั้งชื่อตัวแปรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น name ก็เป็นเหมือนชื่อฟังก์ชัน parameter parameter คืออะไรนะคะ parameter คือเซตของตัวแปรที่ถูกส่งเข้ามาในฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันสามารถจะมีหรือไม่มีพารามิเตอร์ก็ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้งานนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของ statement statement ก็คือโค้ดของโปรแกรมที่จะทำงานให้ค่าผลลัพธ์ของฟังก์ชันนะคะ นี่ก็จะเป็น pattern ในลักษณะของฟังก์ชันนะคะ ต่อมานะคะ การประกาศฟังก์ชัน ดังตัวอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเราได้สร้างฟังก์ชันเพื่อหาผลรวมของตัวแปรทั้งสองตัว โดยประเภทของฟังก์ชันนั้นนะคะ จะเป็น int นั่นหมายความว่าฟังก์ชันจะส่งค่ากลับเป็นข้อมูลแบบ integer และชื่อของฟังก์ชันคือ sum นะคะ ชื่อของฟังก์ชันคือ sum และมีพารามิเตอร์ 2 ตัว ก็คือ int x กับ int y นะคะ ดังนั้นเราสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันโดยการใช้ชื่อของมันและส่งค่าพารามิเตอร์ไปเหมือนที่เราได้ประกาศฟังก์ชัน เมื่อฟังก์ชันถูกเรียกใช้นะคะ มันจะประมวลผลคำสั่งในฟังก์ชันและจะใช้คำสั่ง return เพื่อส่งค่ากลับมายังจุดเรียกฟังก์ชันนะคะ ในโปรแกรมนี้นะคะเราจะต้องได้ 8 เป็นค่าส่งกลับ ดังผลลัพธ์อันนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ฟังก์ชันเราชื่อฟังก์ชัน sum มีพารามิเตอร์ 2 ตัวคือ int x กับ int y เราสั่งใน statement คือการทำงานเห็นไหมคะ เราสั่งให้ Int z มีค่าเท่ากับ x บวก y เห็นไหมคะ return z ในลักษณะนี้นะคะ มันก็จะ return z z คืออะไร z ก็คือค่าของ int ค่าของ int นะคะ ที่มีผลบวกระหว่าง x กับ y นะคะ ต่อมานะคะ int main ชื่อฟังก์ชันว่า main int a เท่ากับ 3 a มีค่าเท่ากับ 3 int b มีค่าเท่ากับ 5 cout เท่ากับ a บวก b มีค่าเท่ากับ sum เห็นไหมคะ เท่ากับ sum ab ทีนี้เราก็มาดู sum ab a มีค่าเท่ากับ 3 b มีค่าเท่ากับ 5 เพราะฉะนั้น a บวก b มันก็ดึงฟังก์ชัน sum มานะคะ แล้วมันก็จะได้มีค่าเท่ากับ 3 บวก 5 มีค่าเท่ากับ 8 ในลักษณะนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นฟังก์ชันพารามิเตอร์นะคะ ฟังก์ชันพารามิเตอร์เนี่ยในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นการประกาศฟังก์ชันพร้อมกับพารามิเตอร์ของมัน โดยฟังก์ชันเนี่ยจะเป็น getPi getPi ตัวนี้นะคะเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีพารามิเตอร์ ฟังก์ชันค่ะส่วนฟังก์ชันที่ 2 นะคะ ฟังก์ชัน find volume นะคะ ก็จะมีพารามิเตอร์ทั้งหมด 3 ตัวได้แก่ 1 2 3 นะคะ ก็คือ 3 ตัวนี้ และฟังก์ชัน print data และก็ฟังก์ชัน print data เนี่ย จะเป็นฟังก์ชันที่มีพารามิเตอร์ 2 ตัว ฟังก์ชันเหล่านี้นะคะ จะไม่มีการส่งค่ากลับ ไม่มีการ return ค่ากลับนะคะ ก็คือประกาศพารามิเตอร์ออกมา แล้วก็แสดงเลยนะคะ ก็ไม่มีการ return นะคะอาทีนี้เราก็มาดู เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของฟังก์ชันของพารามิเตอร์ อันนี้ก็ฟังก์ชันที่มี 3 พารามิเตอร์นะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่าง เราก็มาดูอาจารย์ขอยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันนะคะ ให้เห็นภาพง่ายๆเราก็มาดูฟังก์ชันชื่อ void print data มีพารามิเตอร์ 2 ตัว ก็คือ name แล้วก็อายุนะคะ cout ออกมาก็เป็น hi name ชื่ออะไร name ตัวนี้ก็ดึง name ตัวนี้มาแสดงนะคะ อายุตัวนี้ก็ดึงอายุตัวนี้มาแสดง ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อมานะคะ ฟังก์ชัน argument ฟังก์ชัน argument มันคือเซตของตัวแปรที่ส่งไปยังฟังก์ชันนะคะ argument จะต้องตรงกันกับพารามิเตอร์และเรียงตามลำดับที่ประกาศไว้นะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างนะคะก็จะเป็นฟังก์ชันชื่อว่า print data มีพารามิเตอร์ 2 ตัว และประเภทของ argument ก็คือ string และ int string ก็คือตัวอักษร int ก็คือตัวเลขจำนวนเต็มนะคะ ตามลำดับ ในการที่จะส่ง argument ไปยังฟังก์ชัน argument ตัวแรกจะต้องเป็น string ด้วย และตัวที่ 2 จะต้องเป็น int เช่นกันนะคะ ต่อมาการส่งค่ากลับ หรือการ return เนี่ย มันจะเป็นการส่งผลลัพธ์กลับของฟังก์ชัน เพื่อที่จะส่งกลับไปยังจุดเรียกเมื่อสิ้นสุดการทำงานฟังก์ชันนะคะ ก็คือเหมือน return ก็คือเหมือนการย้อนกลับ การส่งค่ากลับนะคะ การ return นี้จะเป็นฟังก์ชันที่มีการกำหนดในประเภทการใช้งานแบบ void นะคะ ฟังก์ชัน void อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเกมที่ใช้ฟังก์ชันต่างๆในการสร้างเกมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกมเดาตัวเลข มันก็จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันนะคะ แล้วก็จะมีการประกาศเงื่อนไขไว้ว่าจะต้องให้ทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของ coding ที่จะออกมาเป็นเกม เห็นไหมคะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเสมอไป มันสามารถที่จะเป็นเกมก็ได้นะคะอันนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเขียนเกมต่างๆ นักศึกษาสามารถที่จะศึกษาดูได้นะคะ อันนี้ก็คือผลรันนะคะส่วนรายละเอียดของเกมเนี่ย อาจารย์มีพิมพ์บอกนักศึกษาไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ ว่าโค้ดตัวไหนใช้อย่างไรนะคะเนี่ยค่ะเป็นการคำอธิบายนะคะ เขาก็จะยกตัวอย่างโค้ดมา นักศึกษาสามารถที่จะอ่านตามที่อาจารย์นำข้อความที่สำคัญมาได้นะคะ อาจารย์ให้ทำการสรุปไว้ให้แล้วนะคะ นักศึกษาก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็ศึกษาดูได้เลยนะคะค่ะ อันนี้ก็คือ ถ้านักศึกษาไม่ประกาศส่วนหัวของฟังก์ชันในภาษา C นะคะ มันจะไม่สามารถ compile โปรแกรมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของโค้ดของโปรแกรมการสลับตัวเลขนะคะ เราก็จะประกาศฟังก์ชันมานะคะ เป็น int main ฟังก์ชัน main นะคะ ฟังก์ชัน main ก็ไม่มีการ return ค่ากลับอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ การ return ค่ากลับจะต้องเป็นฟังก์ชัน void นะคะ ฟังก์ชัน main มีพารามิเตอร์ก็คือ x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 5 cout ตัวนี้ออกมาเห็นไหมคะสองบรรทัดนี้ ก็ cout ออกมา ต่อมานะคะ ก็เป็นคำนี้เห็นไหมคะ มันก็ทำตามนี้เลยเห็นไหมคะว่า cout เนี่ยค่ะ cout คือการแสดงออกทางหน้าจอ ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ return เป็น0เห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นฟังก์ชัน main ไม่มีการ return ค่ากลับ ก็คือมีการประกาศค่าพารามิเตอร์ออกมา และนำพารามิเตอร์นั้นมาแสดง นำค่าพารามิเตอร์มาแสดง ตามตำแหน่งที่เราได้ cout ไว้หลังข้อความนะคะ ค่ะ ต่อมาก็อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน void ก็มีการประกาศชื่อฟังก์ชัน ค่าพารามิเตอร์นะคะ ต่างๆ ในลักษณะนี้เลยนะคะ อาจารย์ก็จะมีการอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วอย่างละเอียดนะคะ นักศึกษาก็สามารถที่จะกดหยุดแล้วก็สามารถที่จะดูได้นะคะ หลักๆก็จะมีอะไรไม่มากนะคะ มีการประกาศฟังก์ชัน ชื่อฟังก์ชัน ค่าพารามิเตอร์นำมาทำอะไรกัน แล้วก็ทำให้เกิดเป็นผลลัพธ์ที่แสดงออกมาในลักษณะนี้นะคะ หลักๆก็มีไม่ยากนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบทสรุป ในการทำงานของโปรแกรมการส่งพารามิเตอร์แบบ passing by reference นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปค่ะ อาจารย์ก็ได้สรุปไว้ให้แล้วนะคะ ค่ะ ในเรื่องของการสร้างฟังก์ชันนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หากนักศึกษามีอะไรไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนดูวิดีโอแล้วก็กดหยุดได้นะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามอาจารย์ก็ได้นะคะ ส่วนในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ